ในการติดตั้ง MySQL ในเวอร์ชันเจ็ด Package ที่เราใช้ในการติดตั้งนะครับ เราไม่ได้ใช้ตัว MySQL นะครับ แต่ตัวที่เราจะใช้ก็คือ MariaDB ให้เราทำการติดตั้งแพ็กเกจ MariaDB ขีด server และ MariaDB Enter นะครับ แพ็กเกจก็จะทำการติดตั้งส่วนของตัว dependency มาให้กับเราด้วย ให้เราตอบ yes นะครับ หลังจากติดตั้งแล้วให้เราทำการ start service หลังจากเรา start service แล้วนะครับ ให้เราดู status ของตัว MySQL หรือตัว MariaDB นะครับ หลังจากนั้นทดสอบการเชื่อมต่อ MySQL ลบ u root นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าได้ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ตั้ง password ให้กับตัว MySQL ให้เราไปตั้ง password ให้กับ MySQL ก่อนนะครับ การตั้ง password ให้กับ MySQL ด้วยการใช้คำสั่ง MySQL secure installation นะครับ กด enter หนึ่งครั้ง เมื่อถามว่า enter current password for root เรายังไม่ได้ติดตั้งให้เรา enter ผ่าน ถามว่าเราจะต้องติดตั้ง password หรือไม่ครับ เราตอบ yes password ที่เราต้องการจะติดตั้งคือ เราก็ตั้งไปในที่นี้ผมตั้งเป็น password ผมก็ตั้งเรียบร้อยแล้ว ต่อมาให้เรา remove anonymous หรือไม่คำตอบคือ yes นะครับ ต้องการที่ไม่ต้องการให้ root remote login ใช่หรือไม่ ตอบ yes นะครับ remove test database ตอบ yes reload นะครับ ตอบ yes ก็เราก็พร้อมที่จะเริ่มต้นการใช้งานในส่วนของ Database แล้วนะครับ ให้ทำการล็อกอินเข้าไปใหม่ แต่ครั้งนี้ให้ใส่ P ด้วยนะครับ ให้ใส่ P ด้วยเพราะว่าเราต้องการใส่ password แล้วก็ใส่ password ที่เราสร้างลงไป เท่านี้เราก็สามารถจะเริ่มต้นการใช้งานในส่วนของ MySQL ได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์แล้ว เรามาดูคำสั่งการใช้งานเบื้องต้นของฐานข้อมูลนะครับ MySQL คำสั่งแรกให้เราใช้คำสั่ง show database เพื่อดูว่าใน MySQL ของเรามี database อะไรบ้างนะครับ หากเราต้องการจะไปเข้าไปดูหรือเข้าไปใช้งาน database ให้ใช้คำสั่ง use ในกรณีนี้ผมจะเข้าไปที่ use MySQL แล้วลองใช้คำสั่ง show table ดู ก็จะ show table ในตารางของตัว MySQL เราสามารถใช้คำสั่ง describe นะครับ describe เพื่อจะดูว่า table นั้นมี field อะไรประกอบอยู่บ้างนะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง describe ได้นะครับ เพื่อจะดูว่า field ของเรามีองค์ประกอบอย่างไร ผมกด Ctrl L นะครับ clear